กุ้งผัดพริกสดพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ กุ้งก็วันนี้ใช้หนึ่งกิโลกรัมนะครับหนึ่งกิโลกรัมแบบว่าซื้อมาสดๆนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งกิโลกรัมอันนี้นะครับไม่ใช่นะครับก็ปอกเปลือกผ่าหลังเอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่นะครับก็ปอกเปลือกผ่าหลังเส้นดำออกเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับแบบนี้ กุ้งก็สุกง่ายก่อนที่เราจะเอาไปผัดเนี่ยเดี๋ยวเราจะหมักเลยหมักเครื่องปรุงเลยนะครับนี่นะครับก็จะใช้ซอสผัดนะครับซอสลุงหนวด ซอสลุงหนวดนะครับใส่ลงไปปื๊ดแบบนี้เนี่ย ซอสหอยนางรม ปื๊ด น้ำตาล นี่นะครับก็จะใช้วิธีนี้เลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในกระทะนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาปรุงรสในกระทะนะครับนี่นะครับ ผมเงินในในในนี่เลยในกระมังเลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเททีเดียวพรวดเดียวรู้เรื่อง นี่นะครับก็จะ พักไว้เลยพักหมักไว้สักสิบนาทีนะครับเข้าเนื้อไปเลยง่ายๆ พริกสดก็จะเป็นพริกแดงนะครับพริกแดงกับกระเทียมนะครับนี่นะครับก็เอาไปใส่เครื่องปั่นปั่นหยาบๆนะครับแบบนี้มา พร้อมแล้วก็ใส่เลย เฮ้ยเฮ้ย กุ้งครับกุ้งไปเลย น้ำเปล่านิดหน่อย โอเค พอเบาไฟได้แล้วโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว นี่นะครับกุ้งเยอะครับพริกก็ต้องเยอะ นี่ครับใส่น้ำลงไปด้วยนะครับเพื่อกรุบกริบกรุบกริบคลุกข้าวอร่อยเลยแบบนี้เนี่ย ก็เบาจากไฟแรงมากนะครับตอนนี้ก็มาเป็น ไฟแรงไฟแรงปกตินี่นะครับก็ผัดเขาแค่พอสุกนะครับพอเคี้ยวกรึบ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 นะครับไม่ใช่ว่าเคี้ยวแบบเหนียวเหนียวแข็งแข็งนะครับถ้าเขาสุกเกินไปก็จะเหนียวเหนียวแข็งแข็งนะครับอ่ะโอเค แบบนี้นะครับก็ใช้ได้แล้ว นะตัดใส่จาน นี่นะครับมีพอมีน้ำพอคลุกคลิกนะครับก็คลุกข้าวอร่อยเลยแบบนี้นี่ นี่นะครับก็ เมนูนี่ ปาร์ตี้ได้เลยนะครับ ถ้ากุ้งคิดว่ามันแพงก็เป็นหมูเป็นไก่อะไรก็ได้นะครับง่ายๆนะครับอะไร อะไรตะกล้อง โอ้โหหมูองไวอะไรเนี่ยฮะ อืม ของอร่อยอร่อยนี่นะครับก็ไม่มีเมนูนี้ไม่มีสีเขียวเลยนะครับเราต้องการความแดงเถือกแบบนี้นี่ กุ้งผัดพริกสดขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เมนูนี้ก็จะเป็นกับข้าวนะครับแต่ว่าสำหรับโหน่งแล้วไม่เหมาะสำหรับเป็นกับข้าวเลยนะครับ ต้องกินกับอะไรดีไม่มีกินเปล่านี่แหละมา ทีนี้เราก็เอาหางออกเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเปลือกตรงหางออกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคลุกน้ำก่อนอ่าคลุกน้ำฉ่ำๆหน่อย โอเค ไปครับ อืม กุ้งนะครับผัดเส้นปลาสุกครับ กรอบ เด้ง กรึบกรึบ แน่นๆนะครับอืมไม่เหนียวถ้าสุกเกินไปก็จะเหนียว นี่นะครับ เป็นเรื่องความเผ็ดก็ ไม่ต้องพูดถึงเลย เผ็ดแน่นอน เนื้อหนักไม่กินพริกเลยนะครับมา เดี๋ยวจะกินพริกโชว์ โอ้โห นี่เมื่อกี้ก็ไม่ได้กินพริกนะครับ มามาเดี๋ยวกินพริกโชว์อ่ะแค่นี้ก่อน โอเคช่ำๆช่ำๆ นี่นะครับ ไป อืม ดูได้ ดูได้อร่อย ก็คือ แม่จริงๆแล้วน่าจะมีผักนะพวก ผักกาดแตงกวาอะไรกุ๊กกุ๊กกุ๊กตามด้วยก็จะดีมากเลยนะครับไม่มีเลยนะครับเมนูนี้นี่กุ้งกับพริก เฉยๆเลยเนี่ยมา หอยตวง อร่อยอร่อย อืม ง่ายๆเลยนะครับเมนูนี้ง่ายๆเลย พริกไม่ต้องนั้นนะอืมอ่ะ ไปครับไปครับไปครับ โอ้